สวัสดีครับ พบกับผม Brayan Tan เมคอัพ อาร์ทิส นะครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการนะครับทำให้ผิวหน้าเนี่ยดูฉ่ำวาว ดูเปล่งปลั่ง แล้วก็มีสุขภาพดีนะครับ หลายคนอาจจะทราบนะครับว่าผมเนี่ยเป็นคนที่ทำเลเซอร์บ่อยมากนะครับ แล้วก็เป็นคนที่ทำเลเซอร์ทั้งเลเซอร์หลุมสิวนะครับ แล้วก็เลเซอร์รอยแดงนะครับ ดังนั้นวันนี้ผมจะมาแนะนำผลิตภัณฑ์หรือว่าสกินแคร์นะครับที่จะนำมาใช้ก่อนการแต่งหน้าครับ โดยวันนี้นะครับผมจะใช้ Kizzei IntensLift Gold Serum นะครับ ตัวนี้เป็นเซรั่มเข้มข้นนะครับที่เน้นการฟื้นฟูผิวนะครับ แล้วก็ลดเลือนริ้วรอยนะครับ ตัวนี้จะมีส่วนผสมของโสม แล้วก็วิตามิน บี ไฟว์ นะครับ จะทำให้ผิวเนี่ยกลับมาแข็งแรงนะครับ เหมาะสำหรับผิวที่อ่อนแอครับ นอกจากนั้นนะครับ ตัวนี้ยังมีคอลลาเจนของปลาแซลมอนนะครับ แล้วก็ยังมีกรดไฮยาลูรอนิก acid นะครับ ที่จะทำให้ผิวเนี่ยดูอวบอิ่มนะครับ เต่งตึงอมน้ำนะครับ แล้วก็ชุ่มชื่นครับ เนื้อเซรั่มเทคโนโลยีนาโนนะครับ ดังนั้นจะสามารถซึมเข้าสู่ผิวอย่างง่ายดายนะครับ ทำให้ผิวเนี่ยเปล่งปลั่ง แล้วก็ลดเลือนริ้วรอยหรือรอยหมองคล้ำนั่นเองครับ นอกจากนั้นนะครับ ตัวนี้ยังมีอนูทองคำแท้นะครับ ขนาดเล็กระดับไมโครนะครับ ก็จะสามารถกระตุ้นนะครับ การไหลเวียนใต้ผิวหนังนะครับ แล้วก็ทำให้ลดเลือนนะครับ ริ้วรอยหรือว่ารอยหมองคล้ำได้ดีเลยทีเดียวครับ ตัวนี้นะครับ ปราศจากน้ำหอมนะครับ แอลกอฮอล์ แล้วก็พาราเบน หรือว่าสารกันบูดนั่นเองครับ ดังนั้นผิวที่แพ้ง่ายหรือว่าผิวที่เป็นสิวง่ายเนี่ย ก็ยังสามารถใช้ได้นะครับ เหมาะกับทุกสภาพผิวเลยครับ วิธีใช้นะครับ ก็แค่กดเซรั่มนะครับ ประมาณสองหยดนะครับ เนื้อเซรั่มจะเป็นออกทองทองหน่อยนะครับ แล้วก็ทานะครับ บริเวณใบหน้า แล้วก็บริเวณลำคอด้วยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นการกระตุ้นผิวนะครับ ให้ดูเปล่งปลั่งขึ้นได้ และเพื่อที่จะให้ได้ผลลัพธ์ที่ดีที่สุดนะครับ ก็จะต้องใช้ควบคู่กับตัว Signature Serum นะครับ ของ Kizzei เหมือนกันครับ ก็จะทำให้ผลลัพธ์เนี่ยดียิ่งขึ้นนะครับ ตัวนี้นะครับสามารถใช้ได้ทั้งตอนเช้านะครับ แล้วก็ก่อนนอนได้เลยนะครับ และที่สำคัญครับสามารถใช้บำรุงผิวบริเวณรอบดวงตาหรือแทน eye cream ได้เลยนะครับ ตัวนี้ นอกจากนั้นนะครับ Kizzei เขายังมีตัว Wake Up White Mask นะครับ แล้วก็ยังจะมีตัว Brightening Glow Cleanser ด้วยนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็จะเข้าสู่กระบวนการแต่งหน้าเพื่อผิวที่ฉ่ำวาวแล้วนะครับ ไม่ยากเลยนะครับ ผมจะลงรองพื้นนะครับก่อน แต่ผมจะลงแบบบางเบามากๆนะครับ เพื่อให้เราเนี่ยสามารถเผยผิวนะครับ แล้วก็ผิวเราจะดูใสๆนะครับ เกลี่ยให้บางเบาที่สุดนะครับ โอเค ต่อไปนะครับผมก็จะใช้คอนซีลเลอร์นะครับ ตัวนี้จะเป็นคอนซีลเลอร์ที่ผมชอบมากๆนะครับ แต่ว่าก็ใช้ได้จะหมดละนะครับ แต่ก็ควักมาใช้อยู่นะครับ ผมจะเพิ่มคอนซีลเลอร์นะครับ บริเวณที่เราต้องการที่จะปกปิดนะครับ พวกบริเวณรอยแดงข้างจมูกนะครับ มุมปาก แล้วก็บริเวณใต้ตานะครับ ที่มันจะออกสีสีม่วงๆนิดๆนะครับ ซึ่งคอนซีลเลอร์เนี่ยเราจะมาปกปิดเฉพาะจุดดีกว่านะครับ เราจะได้ไม่ต้องหนานะครับ ทั้งหน้า ตรงพวกรอยแดงนิดๆเราก็สามารถแต้มไปได้นะครับ การที่เราจะทำผิวให้ฉ่ำวาวนะครับ เราจะต้องใช้แป้งฝุ่นบางเบานะครับ แล้วก็หรือแป้งฝุ่นที่มีลักษณะมีพวก shimmer ผสมอยู่ด้วยก็ได้นะครับ ผมจะแค่ซับบริเวณ ส่วนที่เราลงพวกคอนซีลเลอร์หรือว่ารองพื้นไว้ นะครับ ลงแบบเบาๆนะครับ เราจะเน้นแค่เซตตัวรองพื้นกับคอนซีลเลอร์ไว้เฉยๆนะครับ เพราะว่าถ้าเราลงแป้งพัฟแบบหนาหรือว่าแป้งฝุ่นเยอะเกินไปเนี่ย หน้าเราจะดูเป็นแป้งนะครับ มาถึงจุดสำคัญแล้วก็ขั้นตอนสำคัญในการทำให้หน้าดูฉ่ำ glow แล้วนะครับ วันนี้ผมจะใช้ตัว